คมที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีการแลกเปลี่ยนอะไร รัฐบาลมีนโยบายชัดเจนให้สิทธิในการชุมนุมภายใต้กฎหมาย เรื่องการประกันตัวก็มี 2 ประเด็นคือ 1 ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการประกันตัว ระหว่างที่คดียังไม่มีคำพิพากษา และ 2 ข้อเสนอที่คณะกรรมการอิสระตรวจสอบความจริงเพื่อความปรองดองแห่งชาติ ชุดที่มีอาจารย์คณิต ณ นครเป็นประธานเสนอมา ทั้งนี้รัฐบาลจะช่วยเหลือคนที่ไม่ได้รับการดูแลก่อน ส่วนแกนนำนปช.ที่มีคนทักท้วง สังเกตหรือว่าเรียกร้อง บอกว่าข้อมูลของรัฐให้ศาลครบถ้วนแล้วหรือไม่ และต้องดูเจตนาว่าจะไม่ไปก่อความวุ่นวาย และอยากจะสู้คดีอยู่ต้องมาแลกข้อมูลตรงนี้ก่อน จากนั้นศาลจะใช้ดุลพินิจว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่นะคะ ยืนยันได้เลยนะคะ บอกว่าไม่มีการหัว ทุกอย่างเป็นไปตามความเป็นจริง ยังมีคนสอบถามว่าการยื่นขอประกันตัวทำเป็นการทั่วไปได้หรือไม่ ผมได้ตอบว่าทำเป็นการทั่วไปไม่ได้นะคะ ทุกอย่างต้องอยู่ตามข้อเท็จจริงของแต่ละบุคคล ทุกอย่างจึงไม่มีการหัวตกลง หรือต่อรองกันทุกอย่างเป็นไปตามความเป็นจริงนายกบอก และมีคำถามตามมาบอกว่าแล้วอย่างนี้จะจัดลำดับความสำคัญการยื่นขอประกันตัวอย่างไร ท่านนายกบอกว่าจะช่วยคนที่ไม่มีทนายมาช่วยเหลือตามกฎหมายก่อน ถ้าไปให้ความสำคัญกับแกนนำก่อนจะเป็น2มาตรฐาน เพราะว่าต้องดูแลคนที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือก่อนนะคะในขณะที่คุณธิดาถาวรเศรษฐ์รักษาการประธานนปช.ซึ่งเป็นภรรยาของนายแพทย์เหวงโตจิราการ ก็เดินทางมาเยี่ยมแกนนำที่เรือนจำด้วยนะคะ คุณธิดาบอกว่าเมื่อช่วงเช้าได้พูดคุยสอบถามทุกคนแล้วว่าเห็นด้วยหรือไม่กับแนวทางที่ตนเสนอต่อนายก โดยนำเอกสารข่าวประจำวันให้ทุกคนอ่าน และแกนนำทุกคนก็ไม่มีปัญหากับข้อเสนอที่ตนพูดกับนายกทั้งนี้อยากให้รัฐนำเงินกองทุนยุติธรรมไปช่วยเหลือกลุ่มผู้ชุมนุมบางคนที่ถูกจับกุมและได้รับความเดือดร้อน เพราะเงินของรัฐต้องใช้ช่วยเหลือประชาชนทุกคน อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่พบนายกเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม เป็นเหตุบังเอิญ และไม่ใช่การอ่อนข้อให้รัฐบาล ไม่เกี่ยวกับการต่อสู้ แต่เป็นเรื่องของความชอบธรรม ต้องการให้ประเทศนั้นเป็นนิติรัฐโดยแท้จริง จะได้ประกันตัวหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาล แกนนำทุกคนไม่อยากอยู่ในคุกนะคะ ส่วนคุณสุวรรณาสุวรรณจูฑะอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ก็ได้เข้าพบกับแนวร่วมนปช.ที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำนะคะ คุณสุวรรณาบอกว่าได้รับคำสั่งจากคุณพิรพันธ์สารีรัฐวิภาค รัฐมนตรียุติธรรมให้เข้าไปพบแกนนำนปช.เพื่อให้ความช่วยเหลือ ขณะนี้กลุ่มคนเสื้อแดงและแกนนำนปช.ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ 19 คน ส่วนอีก 10 คนกระจายอยู่ในเรือนจำต่างๆโดยวันที่ 19 ธันวาคมนะคะ วันอาทิตย์นี้จะส่งเจ้าหน้าที่ไปพบแกนนำเพื่อสอบถามให้ได้ข้อยุติว่าทั้ง 29 คนมีกี่คนที่ต้องการให้ช่วย และต้องการความช่วยเหลือในด้านใดบ้าง จากนั้นจะรายงานกลับไปยังรัฐมนตรียุติธรรม คาดว่าภายในสัปดาห์หน้าจะนำเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมไปยื่นต่อศาลได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อมาช่วงเย็นคุณสุวรรณาเนี่ยก็หารือกับคุณธิดาถึงการยื่นประกันตัว จำเลย 19 คนนะคะระหว่างการหารือคุณสุวนาก็โทรศัพท์ขอความเห็นจากท่านรัฐมนตรียุติธรรมตลอดโดยนัดหมายที่จะหารือกันอีกครั้งหนึ่ง 21 ธันวาคมนี้ในเวลาบ่ายโมงตรงที่กระทรวงยุติธรรมคาดว่าจะยื่นคำร้องขอประกันตัวนายแพทย์เหวงได้ประมาณวันที่ 25 ธันวาคมทั้งนี้กลุ่มจำเลยที่เป็นคนเสื้อแดง 19 คนมีแกนนำระดับสูงจำนวน 8 คนค่ะที่แสดงความประสงค์ไม่ต้องการที่จะขอใช้หลักทรัพย์จากกองทุนยุติธรรมโดยต้องการเพียงหลักฐานจากคอป.และคำรับรองจากกรมคุ้มครองสิทธิ ส่วนหลักทรัพย์นั้นจะขอใช้จากกองทุนนปช.ส่วนจำเลยอีก 11 คนที่อยู่ในกลุ่มแนวร่วมจะขอใช้หลักทรัพย์จากกองทุนยุติธรรมและหลักฐานจากกรมคุ้มครองสิทธิและคอป.ขออภัยค่ะคอป.เท่านั้นคุณธิดาบอกว่าอยากให้หมอเหวงได้กลับบ้านนะคะแล้วก็ได้รับการประกันตัวก่อนที่จะถึงปีใหม่จะได้ไปฉลองกันพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวค่ะ
ค่ะ